สวัสดีทุกคนนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ เจ้ารถเหล็ก เป็น Nissan Skyline จี ที เอส นะครับ อันนี้เป็น จี ที เอส นะครับ ไม่ใช่ จี ที อาร์ ซึ่งจะเป็นตัวตั้งแต่ปีเก่าๆเลย น่าจะยุค แปดสิบ นะครับ กับงาน TOMICA สเกล หนึ่งต่อหกสิบสอง ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกัน นี่ครับ ตัวรถ นะครับ เป็นสีน่าจะออกเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยที่กล่องมันไม่ดำอะมันจะเป็นน้ำเงินเข้มๆอะ แต่ตัวรถนี้ออกมาดูค่อนข้างดำครับ ด้านหน้าก็จะ เนี่ยทรงแบบย้อนยุคหน่อย คล้ายๆนี่เหมือนกันนะ อ่า Nissan Cefiro ตรงป้ายทะเบียนเขียนว่า Skyline นะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวสองด้าน จากด้านหน้า ส่วนด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับผม ส่วนล้อแม็กก็เป็น ตามสไตล์ครับย้อนยุค ประตูเปิดได้ นี่ครับ ส่วนด้านหลัง นะครับก็จะมีเขียนตรงป้ายทะเบียนว่า Skyline แล้วก็ตรงช่วงท้าย ก็มีคำว่า Skyline มานะครับเนี่ยแล้วก็มี จี ที จี ที เอส อาร์ นะครับผม น่าจะเป็นตัวต้นๆของที่จะมาเป็น Nissan Skyline จี ที อาร์ ด้านขวาก็มีโลโก้ Nissan แล้วก็ไฟเป็นโดนัทมาตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า อ่า ยังไงเดียวเนี่ย ส่วนด้านขวาก็เหมือนกันมีไฟเลี้ยว ประตูเปิดได้ มีฝาน้ำมัน ตรงท้ายมีเป็นตูดเป็ดเล็กๆนะครับ แล้วก็ด้านใต้ท้องมีท่อเป็นท่อคู่ออกฝั่งซ้าย ก็จะมีสกรีนนะครับว่า Tomica สเกล หนึ่งต่อหกสิบสอง Nissan Skyline จี ที เอส อาร์ ครับผม ก็ดูย้อนยุคเลยนะครับภายใน มีพร้อมมีครบ นะครับ